สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ด่าบอสบิ๊กยังไง ให้แพรวพราวหน้าแตก ล่าสุด ติ่งแพรวพราวถามแบบนี้ ป๊าดแม่นถามอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมก็คือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า FC โตเกียวสอนมวยไปหนึ่งกลุ่ม อยากได้ก็มาซื้อคืนว่าซั่นครับพี่น้องก็เกิดประเด็นนี้อย่างนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์นะครับ มี FC นะครับพี่น้อง ซึ่งช่องนี้ก็สิเป็นติงนะครับ เป็น FC ของทางคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิมีการโพสต์แซะบอสบิ๊กประจำนั่นแหละครับนะครับ ซึ่งรอบนี้เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า ลูกผู้ชายแบบใดว่าซั่นครับพี่น้อง ตั้งสเตตัสเป็นคำคมเหน็บแนมคนอยู่ตลอดนะครับ สมัยเด็กคงมีปม เกิดมาในครอบครัวไม่อบอุ่น ป๊าดเรียกได้ว่าแซะหนักเลยนะครับพี่น้อง หาว่าเป็นเด็กน้อยมีปมว่าซั่นครับ เกิดมาในครอบครัวบ่อบอุ่นนะครับ เป็นผู้ชายแบบใดถึงได้มา โพสต์คำคมตั้งสเตตัสนะครับเหน็บแนมคนอยู่ตลอด ว่าซั่นครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับมี FC ของทางบอสบิ๊กของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์นั่นเลยครับพี่น้องนะครับ เพิ่นเข้าไปคอมเมนต์แบบนี้ครับ แล้วก็ถามกลับพร้อมนะครับ เรียกได้ว่าคุณแพรวพราวนี่หน้าแตกทันทีเลยนะครับ เพิ่นถามกลับแบบนี้เลยครับพี่น้อง เพิ่นว่า ต้องเป็นผู้หญิงแบบใดว่าซั่นครับพี่น้อง ต้องขออภัยด้วยครับ เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ เพิ่นว่าต้องเป็นผู้หญิงแบบใด ถามแต่เรื่องผู้ชายกับลูกว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ พาลูกน้องแซะเขา ทั้งที่ ซุกหัวนอนนะครับ หมายถึงว่าพาลูกน้องแซะเขาทั้งที่ซุกหัวนอน บนที่ดินชื่อเขาเนาะครับ FC ท่านนี้ก็คือความหมายนั่นแหละครับว่า พาลูกน้องมาแซะว่าก็หมายถึงบอสบิ๊กนั่นแหละครับ ทั้งๆที่ซุกหัวนอนนะครับ ก็คือยังอยู่บนที่ดินชื่อของเขานะครับ แต่ว่าเจ้าของโพสต์บ่ยอมเนี่ยครับพี่น้อง เพิ่นฟาดกลับอีก เพิ่นว่า ที่ดินมรดกจ้าว่าซั่นครับ ที่ดิน ผู้ชายอยู่อุดร พักนะติ่งจุดๆๆว่าซั่นครับ ก็คือมาเถียงกลับว่าเป็นที่ดินมรดกของคุณพ่อพอนะครับพี่น้อง นะครับ แต่ FC ท่านนี้เพิ่นฟาดกลับเลยครับ ชี้แจงชัดเจนว่า ว้าย เขาไม่บอกเหรอว่าซั่นครับโฉนดชื่อใคร ใครควักเงินซื้อที่นะครับ ติ่งข้างแคมจุดๆนะครับ ผู้รู้จริง แล้วความหมายเพิ่นก็บอกต่อพี่น้องว่า ที่มรดกขายออกให้คนอื่น ก็เป็นของคนซื้อ คนมีชื่อในโฉนด คือปึกแท้ว่าซั่นครับพี่น้อง ก็คือความหมายในเมื่อขายที่ดินให้คนอื่นแล้ว ถึงบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซื้อเป็นของคนอื่น มันก็ต้องเป็นของคนอื่นแม่นบ่ครับพี่น้อง สิมาเป็นที่มรดกของเจ้าของได้จั่งใดในเมื่อขายออกไปแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟาดกลับเจ็บๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มี FC เนาะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในเพจของสบายดีทูเดย์นะครับ FC ท่านนี้บอกว่า จริงจ้า ว่าซั่นครับ ขายแล้วและใบนั้นชื่อคนอื่น ต่อให้ไม่ใช่ชื่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านซื้อ มันก็คือของคนอื่น มโนไม่เลิก ตื่นจากฝันบ้าง FC นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่น้อง ท่านนี้ว่า มันจะเป็นที่ดินมรดกได้ยังไง ปึกหลาย ว่าซั่นครับ ผู้ใหญ่บ้านเขาซื้อแล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็หมายถึงว่าซื้อแล้วก็ต้องเป็นชื่อของผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ่จบบ่สิ้นประมาณนี้พี่น้องนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้องนะครับ เรียกได้ว่าสิมาด่าบอสบิ๊ก สิมาแซะบอสบิ๊ก สุดท้ายนะครับ คุณพ่อพรนะครับ งานเข้าทัวร์ลงอีกคือเก่าเนาะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ